สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ปูมานะคะ เดี๋ยววันนี้น้องฝนเนี่ยจะมาทำลาปูใส่หัวปีป่านะคะ ทุกคน อย่างแรกเลยเราก็ต้องทำความสะอาดปูก่อนนะคะ ปูภูเขาเนี่ยมันมีความอร่อยกว่าปูทั่วไปนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นจะไดนะคะเนาะ สาก็คือเราจะเอาอันนี้ออกให้หมดเลย เอาท้องของมันออกนะคะ แกะแบบนี้ ทำความสะอาดปูเสร็จนะคะเนาะเราจะใส่หัวปีป่าค่ะ เราจะสับสับสับให้เข้ากันเลยนะคะเนาะ นี่สับแบบชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ เราใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ นี่ก็จะมีพริกสดนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ยำยำยำแบบนี้เลยเนาะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ในกระบอกไม้ไผ่เพื่อที่เราจะเอาไปหลามนะคะ วันนี้เนี่ยจะทำเป็นเมนูหลามนะคะ โห น่ากินมากเลย เสร็จแล้วใส่ในกระบอกไม้ไผ่ลงไปเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหลามกันเลยนะคะ รอให้สุกอย่างเดียวเลยค่ะ อันนี้ใกล้จะสุกแล้วนะคะเนาะเราปิ้งไปใช้เวลาไม่นานนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นหลามแล้วก็มี ปิ้ง ใบนะคะเนาะ ใบไม้จ้าสมุนไพรกินได้นะคะ เราจากที่นั่นเสร็จแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็คือจะเป็น ใบสมุนไพรที่เรา ปิ้งเมื่อกี้นะคะเนาะรสชาติมันก็จะมีเป็นยังไงบ้าง
รสชาติเหรอ
ขมนิดนึงแต่ก็อร่อยค่ะ ขมอยู่
เวลาเราปิ้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกรอบมากเลยนะคะดู
มันกรอบแล้วก็อร่อยเนาะ
ใช่
มาโขลนิดนึงแต่ว่า อันนี้เนี่ยมาโขลอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่พริกเราก็มาจะเผ็ดนิดนึงค่ะ
จัดไปค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะเนาะการธรรมชาตินะคะเนาะ เมนูวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะดูแต่ละอย่างก็คือหมึกหมกไปหมดแล้วนะคะ
มือ
หมึก
หมด
เกี่ยวเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ ในป่าเนี่ยกินอะไรก็อร่อยนะคะ
ทุกอย่างคือโลตัวพอดีเนาะ
ใช่
ปูแบบอร่อยมากเลยอ่ะปูห้วยอ่ะ
ไม่เหมือนบ้านเราเนาะอร่อยจริงๆเลยปู
หอมหอม ใช่อร่อยมาก วันนี้ก็ฝากเพียเท่านี้นะคะเนาะ EP ก็คือ ลา ปูภูเขานะคะเนาะอร่อยมากๆเลยค่ะใครที่ยังไม่เคยลองทานนะคะสามารถไปทำกินได้นะคะเพราะว่ามันแซ่บแซ่บเด้อไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเด้อสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่
สวัสดี
ครับบ๊าย
ะ
ค่ะบ๊าย
บาย
บ๊ายบาย
บาย